สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้อยากจะมาเล่าเรื่องของแนวคิดของพ่อค้านะครับ สองคนนะครับ เป็นพ่อค้าชาวจีนสองคนนะครับ ก็คือพ่อค้า คนที่หนึ่ง ชาวจีนคนที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็มองว่านะครับเขาอยากขายสินค้าหนึ่งชิ้น อยากขายสินค้าหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็อยากให้ได้กำไรเยอะๆต่อชิ้นเลย ก็เลยตั้งกำไรไว้ที่หนึ่งร้อยบาท ต่อหนึ่งชิ้นนะครับ เพื่อนๆคิดว่านะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับในหนึ่งวันเนี่ย พ่อค้า คนที่หนึ่งเนี่ยนะครับจะขายได้สินค้าเนี่ยเต็มที่กี่ชิ้นครับ สมมติว่าวันหนึ่งนะครับพ่อค้าคนที่หนึ่งเนี่ยขายได้เต็มที่ หนึ่งหมื่น ชิ้น หนึ่งหมื่น ชิ้นนะครับ หนึ่งหมื่น ชิ้นเขาก็จะได้กำไรเนี่ยวันละหนึ่งล้านบาท นะครับซึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆเลยถูกไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ยนะครับเพิ่นว่ามีพ่อค้าอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นพ่อค้าคนที่สอง นะครับเป็นพ่อค้าคนที่สอง นะครับ เป็นพ่อค้าคนที่สองพ่อค้าคนที่สองเนี่ย นะครับในสินค้าชิ้นเดียวกันเนี่ยเขาก็มีกำไรเท่ากับพ่อค้าคนที่หนึ่งเหมือนกัน ก็คือหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทต่อชิ้นเหมือนกัน แต่นะครับ พ่อค้าคนที่สองเนี่ยมีแนวคิดว่า เขาเนี่ยอยากจะกันกำไรเนี่ยนะครับ ไว้แค่ชิ้นละสิบบาท เขาอยากจะได้กำไรชิ้นละสิบบาท แล้วเก้าสิบบาท นะครับ เอาไปจ่ายนะครับให้กับ คนที่เข้ามา ช่วยขายสินค้าต่อแนะนำกันไปต่อๆเก้าเลเวล นะครับเก้าเลเวล นะครับเลเวลละสิบบาท เลเวลละสิบบาท ดูเผินๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆอาจจะมองว่าพ่อค้าคนที่หนึ่งเนี่ย มีกำไรเยอะกว่าคือมีกำไรชิ้นละ หนึ่งร้อยบาท นะครับ แล้วขายเก่งมากเลยซึ่งนะครับการที่จะขายสินค้าในหนึ่งวันเนี่ยได้ หนึ่งหมื่น ชิ้นเนี่ยก็เป็นคนที่สุดยอดเป็นคนที่เก่งเป็นเรื่องที่ นะครับไม่ง่ายเลยนะครับ แต่เรานึกภาพว่านะครับถ้านะครับ เขาเนี่ยนะครับ พ่อค้าคนที่สองเนี่ย ครับขายสินค้าแค่นะครับพร้อมกับขายไอเดียเนี่ยนะครับแค่ให้กับคนแค่ลูกค้าเนี่ยนะครับสิบคน อ่าลูกค้าสิบคนนะครับ ลูกค้าสิบคน นะครับ แล้วบอกสิบคนเนี้ยนะครับขายไอเดียว่าถ้าเขาบอกอีกสิบคน เขาก็จะได้สิบบาทชิ้นละสิบบาท นะครับดังนั้นในเลเวลที่สองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคน นะครับในเลเวลที่สามก็จะเป็นหนึ่งร้อยคูณด้วย นะครับ ขายอีกสิบคนนะครับเลเวลที่สามก็จะขายอีกสิบคน ก็จะเป็น หนึ่งพัน คน นะครับ ซึ่งนะครับพ่อค้าคนที่สองเนี่ยเอาเก้าสิบบาทเนี่ยนะครับที่การออกมาเนี่ยจ่ายให้เลเวล ละสิบบาท ลึกลงไปเก้าชั้น ดังนั้นนะครับ เขาก็จะมีคนเนี่ยนะครับที่มาซื้อสินค้าเขาเนี่ยศูนย์ทั้งหมด เก้าตัวนะครับเก้าชั้นก็ศูนย์เก้าตัวก็จะมีคนที่ชั้นสุดท้ายอยู่ที่ศูนย์เก้าตัว นะครับ ก็ทั้งหมด หนึ่งพัน ล้านคน นะครับ หนึ่งพัน ล้านคน แต่ หนึ่งพัน ล้านคนเนี่ยนะครับเขาเนี่ยนะครับต้องการกำไรแค่ชิ้นละสิบบาท แสดงว่าพ่อค้าคนที่สองเนี่ยจะมีรายได้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อวันนะครับ ซึ่งนะครับ ถ้าเป็นคุณเนี่ยนะครับหรือถ้าเป็นเราเนี่ย ครับเราอยากได้เราอยากเป็นพ่อค้าคนที่หนึ่งหรือคนที่สองครับ พ่อค้าคนที่สองเนี่ยนะครับในในหนังสือเล่มหนึ่งของฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่า leverage power นะครับหรือการทำธุรกิจแบบ คานผ่อนแรง leverage power นะครับ ก็คือเขาทำงานนะครับเขาขายสินค้าเนี่ย น้อยกว่าพ่อค้าคนที่หนึ่งอีกเพราะคนที่หนึ่งเนี่ยขายเองคนเดียวหมื่นชิ้น แต่พ่อค้าคนที่สองเนี่ย ขายเองนะครับแค่สิบคนแรกชั้นแรกเองแล้วก็ขายให้ไอเดียให้กว่าคน สิบคนแรกเนี่ยนะครับไปขายแนะนำโมเดลธุรกิจแบบนี้ให้อีกสิบคน นะครับ แล้วก็ลึกลงไปเก้าแค่เพียงเก้าชั้นเอง ก็จะมีคนที่มาซื้อสินค้าเนี่ยของพ่อค้าคนที่สองหรือลูกค้าเนี่ยนะครับถึง หนึ่งพัน ล้านคน นะครับพ่อค้าคนที่สองเนี่ย ต้องการกำไรแค่ชิ้นละสิบบาทเองนะครับธุรกิจแนวนี้นะครับ เขาเรียกว่าธุรกิจคานผ่อนแรง หรือ Leverage Power นะครับซึ่งนะครับเอล่าไลท์เนี่ยเราก็ทำธุรกิจโมเดลแบบนี้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ฟังนิทานเรื่องนี้นะครับแล้วอยากจะเป็น นะครับเหมือนพ่อค้า คนที่สองนะครับ ก็นะครับลองทักเข้ามาดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ที่เป็นไอเดียธุรกิจแบบนี้นะครับหรือส่งระบบแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับไปให้ศึกษาดูครับ